แล้ว เขาไม่หลับ หรือว่าลุงมี อะไรหรือเปล่า นะ ก็ไม่มีอะไรก็มีแต่ตัวเนี่ยอ่ะ กับลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่กำปั้นหัวใจ นะถ้าจะมีสักอีกสักอย่างนึงก็คืออ่ะ อะไรกัน ศิษย์พระตถาคตผู้อยู่หางแถว รู้แล้วจึงมาเล่าให้ฟังรู้แล้วจึงมาบอก นะ ส่วนมีแล้ว จึงนำมาให้มีอะไร ก็มีพลังงานที่บริสุทธิ์จึงมารักษามนุษย์ มีแล้วจึงนำมารักษาให้ โอเคมันก็มีอยู่ concept แค่ตรงนี้เองไปไหนก็อยู่ตรงนี้แหละลุงนะ ใช่ไหมมันเป็นของติดตัว เรียกว่า อาวุธยุทโธปกรณ์มันอยู่แค่นี้แหละ ไปไหนก็ไปแต่ตัว นะ พอได้นะครับทำอะไรก็ทำแค่ตรงนี้แหละ เอาละความต่าง <coughs> หรือว่ายุคนั้น ไอเนื้อหาสาระก็ไม่ก็แบบเดียวๆกันเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันนะ ทำไมเด็ก จึง ไม่ฟัง ตอนดึกเอ้ยเขาบอกว่ามีคนก็บอกว่ารายการมีแต่คนแก่อะไรต่างๆนะสารพัด ที่ฟังกัน มาถึงตรงนี้แล้วพี่เอ๋ยตอนดึก เด็กทั้งนั้นเลยลูกหลานเหลนโหลนทั้งนั้นอายุยี่สามสิบห้าลงมา ที่ทำงานเยอะๆอ้าว สี่สิบลงมา มากมายมหาศาลเลยพี่ แล้วทำไงแต่นี้นอนไม่หลับนะประเภทนอนไม่หลับนะ เอาเรื่องนอนไม่หลับอย่างเดียว อย่างนี้ไม่ต้องพูดถึง ก็เลยลุงก็เลยนึกสงสารว่าอ้าวถ้างั้น ถ้าไม่มีใครมาช่วยคนรุ่นนี้ ต่อไปเขาจะทำยังไง นี่คือ ความตั้งใจความจริงใจ เพราะฉะนั้นเสร็จจากรายการที่นี่ทำไมต้องไปเลื่อน นะ ท่านที่อยู่หน้าจอต้องเข้าใจลุงหน่อยนะ ไม่รู้มันเกิดมาทำไมลุงออกนะ มีหน้าล่ะ เคยพูดคำนี้ไว้กับลูกสาวแม่ยายฟังให้ดีนะครับ ต้องขออนุญาตเอาคำลูกเนี้ย มาเล่าให้ท่านฟังว่า เคยพูดคำต่อไปนี้กับลูกสาวแม่ยายเมื่อ สามปีถามสามสิบปีได้ สามสิบปีสี่สิบปีได้ เออ ได้ เดี๋ยวนะนึกดีก่อน เดี๋ยวมันจะพลาด ไม่น้อยกว่าสามสิบห้าปีก็แล้วกัน แต่ไม่น่าจะเกินสี่สิบปี